พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ มาดูฝรั่งล้างแครอทค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งวัยรุ่น สดมาจากสวน คุณเยอะ ดินเยอะต้องออกมาล้างข้างนอก โอเค น่าจะสะอาดแล้วค่ะ อ้าว รถเมล์ก็มาพอดี โอเค ฝัดดี จับภาพผู้เบาล้างแครอท ฝนตกค่ะวันนี้ เดือนสิบ เห็นไหมต้นไม้ก็จะเป็น ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหม สวยไหมก็เปลี่ยนสีไปแล้วใบไม้ อ้าวล้างต่อไป ดินเยอะค่ะ สดจากสวนจะดินเยอะ ไม่ได้ซื้อจากร้านไง คุณอาเอามาให้ หลายวันแล้วมั้งไทยรัฐไม่มีเวลาได้ดูเลย โอเค เดี๋ยวค่ะดิ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับแน่คุณคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สั่งได้สั่งสวัสดีได้อย่างเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องล้างใหม่อีกข้างใน เดี๋ยวเอาแครอทขึ้นไปวางไว้ตรงนู้น ล้างยังไม่สะอาดเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ถ้าเราจะจะเอาให้เขา
Han er litt stor.
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ จะจับยังไงอะ สั้น เอาผู้บ่าวทำไป เย้ โอเค เสร็จละฝันดีละบ๊ายบายค่ะ